โอเค มาต่อกันเลยนะครับ ตอนที่ สิบสาม ถึงตอนที่ สิบสี่ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจผู้แปลเลยนะครับ ลูกพ่อ มันทำได้ยังไง เร็วจนข้ามองไม่ทัน น้อย ไอเวรข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ ไอเวรข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า มึงเฟยจะต้องมาเป็นเมียของข้า จงจำไว้ ดูเหมือนแกอยากจะตายจริงๆสินะ เข้ามาสิวะ ลูกพ่อ นายน้อยเหย่ากวง ข้าขอโทษแทนลูกชายข้าด้วย วันนี้ข้าขอลา ถ้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก็ได้ แต่ทองต้องอยู่ที่นี่ อะไรนะ ไอเวรนี่ ก็ได้ พ่อ ยอมยอมไปก่อน ไม่งั้นเจ้าอาจไม่รอด วันนี้ตระกูลฟู่ขอลา นายน้อยเหย่ากวง หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก ด้วยทองพวกนี้ มันเพียงพอที่จะซื้อวัตถุดิบยาเพิ่มพลัง ผู้อาวุโสสองคนที่ปกป้องข้าเมื่อกี้นี้ เอาทองไปครึ่งหนึ่ง อะไรนะ ครึ่งหนึ่ง ขอบคุณนายน้อย ขอบคุณนายน้อย นายน้อยใจดีมาก ส่วนท่าน เออเหยาให้ลูกชายเจ้าจะมากไปแล้ว เจ้าต้องลงโทษเขา ผู้อาวุโสใหญ่ ท่านรวมมือกับตระกูลฟู่ แค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะ ถ้าหัวหน้าตระกูลคิดอย่างนั้น ข้าก็ขอลา ลูกพ่อดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มาก สมกับเป็นลูกชายของข้า ท่านพี่ ท่านแข็งแกร่งมาก แน่นอน อยู่แล้วน้องสาวของข้า เจ้า ข้าก็อยากโดนจุ๊บบ้าง เออนี่ ห้องลับของฟู่หงหยวน มีอะไร ฮึ วันนี้เกิดอะไรขึ้น แล้วปู่จะไปไหน ฟู่เหยาซง วันนี้น้องชายของเจ้าเกือบโดนเหยากวงฆ่า เหยากวง มันก็แค่คนโง่ไร้พลัง ไม่ มันหายโง่แล้ว และพลังของมันก็แข็งแกร่งมาก ข้าไม่สามารถมองเห็นถึงระดับพลังของมันได้ อย่ากังวลไปเลยปู่ เดี๋ยวข้าจะฆ่ามันให้เอง ดี ถึงเจ้าจะเป็นนักรบระดับเก้าดาว แต่ก็อย่าประมาทล่ะ ทักษะกายาสวรรค์เป็นทักษะที่ข้าเคยฝึกในชีวิตก่อน หลังจากฝึกฝนจนถึงระดับแรก ร่างกายจะสร้างกล้ามเนื้อใหม่ และทนทานพิษมากขึ้น เอาล่ะ ต่อไปหาทักษะโจมตี ทักษะหมัดสังหาร ทักษะนี้ให้ความสำคัญกับการชก มันจะแข็งแกร่งตามร่างกายของผู้ใช้ ยิ่งร่างกายแข็งแรง ทักษะนี้ก็จะแข็งแกร่งตาม ดูเหมือนว่าข้าต้องใช้ยาบำรุงร่างกายช่วย ยินดีต้อนรับขอรับ เถ้าแก่มีชันเลียสีม่วงและกล้วยไม้สีม่วงในคลังของเจ้าเท่าไหร่ มีประมาณสองร้อยกว่าต้นขอรับ แต่ราคามันค่อนข้างแพงนะขอรับ ข้าเอาหมดเลย ราคาเท่าไหร่ เอ๋ ขอคิดสักครู่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเหรียญทองขอรับ ตกลงข้าซื้อหมดเลย ท่านลูกค้ารอสักครู่ เดี๋ยวข้าไปเอาของมาให้ อืม แล้วเจ้ามีเตายาขายไหม ท่านเป็นนักปรุงยางั้นหรอ ข้าไม่ใช่นักปรุงยา ข้าแค่มาซื้อให้คนอื่น มันจะดีกว่าถ้าข้าไม่เปิดเผยว่าข้าเป็นนักปรุงยา เชิญทางนี้ขอรับ ที่นี่มีเตายามากมาย ท่านเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ เตายานี่ราคาเท่าไหร่ เตายานี่ถูกจองแล้วขอรับ โปรดเลือกเตายาอื่นเถอะครับ ข้าสนใจแค่เตายานี่ เตาเดียวเท่านั้น ยังมีเตายาดีๆอีกมากมาย นี่มันนายน้อยตระกูลเหยาไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่าจะหายโง่แล้วจริงๆ ชิตุอยู่ เจ้าอยากได้เต่ายานี่งั้นหรอ ฮ่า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  แกหัวเราะอะไร อาการโง่กำเริบเหรอ ข้าขอบใจเจ้ามากที่จ่ายค่าเต่ายานี่ให้ข้า อะไร ไวมาก มันหายโง่แล้วจริงๆ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิป สองสาม วันที่แล้วนะครับ เฮ้อ ช่วงนี้ก็ยุ่งนิดหน่อยนะ ก็อยากให้ทุกคนดูคลิปแบบอิ่มเอิมอยู่หรอกนะครับ แต่ไม่มีเวลาทำสักเท่าไหร่ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ